สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันที่
พ.ศ. 2566 นะครับวันนี้ก็มาติดตามข่าวสารการสู้รบในประเทศพม่านะครับวันนี้ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ มาดูสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับวันนี้ก็ได้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับการปะทะกันได้เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่จังหวัดมุงเจนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เมื่อเวลา 5:30 น.กองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้เปิดฉากยิงถล่มกัน ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะครับในพื้นที่ร้อยเตเมืองนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้กองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้ถูกกองทัพพม่านะครับเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่นะครับได้เข้ามาใช้ปืนใหญ่ RPG นะครับ อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้ยิงถล่มท่านพม่านะครับที่เข้ามายึดฐานทัพของกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับในพื้นที่ร้อยเตเมืองนะครับอยู่ในจังหวัดมูเจครับ การปะทะกันประมาณ 40 นาทีนะครับในพื้นที่ร้อยเตเมืองนะครับกองทัพพม่านะครับได้ใช้ปืนใหญ่นะครับได้ยิงถล่มกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้ใช้ปืนคอ 81 และ 82 นะครับปืนคอ 120 นะครับได้ยิงถล่มกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA กองทัพพม่านะครับคำยาที่ 99 นะครับมีกำลังพลมากกว่านะครับได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA แตกกระเจิงนะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ยังไม่สามารถที่จะเข้ามายึดคืนฐานทัพของกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ได้นะครับที่เสียให้กับกองทัพพม่าเมื่อวานนี้นะครับทำให้กองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ต้องหนีเอาชีวิตรอดออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ถูกกองทัพพม่านั้นได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มอย่างหนักนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ในพื้นที่ร้อยเตเมืองจังหวัดมูเจครับนี่ก็เป็นสถานการณ์การสู้รบนะครับในพื้นที่จังหวัดมูเจนะครับก็ยังคงร้อนระอุนะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA และกองทัพพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง การปะทะกันวันนี้นะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตของทหารพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับก็ยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ก็ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับของทัพพม่า และกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ในเวลาต่อมานะครับเมื่อเวลา 8:30 น.นะครับทางกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้ปะทะกันอีกในพื้นที่จังหวัดเมืองกุดรัชฉานครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้ปะทะกัน 2 พื้นที่ 2 หมู่บ้านนะครับในพื้นที่จังหวัดปูเจ ในพื้นที่จังหวัดเมืองกุด กองทัพแนวร่วมประลอง TNLA และกองทัพพม่านะครับได้ปะทะกันอย่างหนักนะครับกองทัพพม่านะครับก็เลยใช้ปืนใหญ่นะครับยิงถล่มกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA กระสุนปืนใหญ่ของกองทัพพม่านะครับไปตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับส่งผลให้มีพลเรือนนะครับมีพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับบาดเจ็บ2ราย ได้เสียชีวิต1รายนะครับก็เป็นเด็กน้อยอายุประมาณ 6-7 ขวบนะครับก็น่าสงสารนะครับพี่น้องครับอยู่ในบ้าน แต่ก็ถูกกองทัพพม่านั้นยิงปืนใหญ่ถล่มกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับแต่กระสุนปืนไปตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับทำให้ครอบครัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่ จังหวัดเมืองกุดนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับส่วนเด็กน้อยก็เสียชีวิตทันทีนะครับในหมู่บ้านนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองกุดนะครับส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายมีผู้เสียชีวิต1ราย วันนี้นะครับกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับก็ยังมีการยิงตอบโต้กันไปมานะครับยิงปืนใหญ่นะครับ RPG กองทัพพม่านะครับก็ได้ยิงปืนคอ120ยิงถล่มกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ได้ตอบโต้กองทัพพม่าด้วยปืนใหญ่ RPG นะครับก็ได้มีการปะทะกันประมาณ50 นาทีในพื้นที่จังหวัดเมืองกุด วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอีกต่อไปนะครับหลังจากที่กองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ได้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับอีกหลายพื้นที่อีกหลายเมือง สถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับที่ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชน ต้องอพยพหนีภัยสงครามเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองกุด วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองกุดได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดหมู่เจนะครับต้องอพยพหนีภัยสงครามหลายร้อยชีวิตนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับวันนี้ก็น่าเศร้าใจนะครับพี่น้อง ชาวรัฐฉานนะครับต้องอพยพหนีภัยสงครามอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับก็ยังมีการปะทะกันเกิดขึ้นแทบทุกวันนะครับในพื้นที่รัฐฉานครับ นะครับเรามาดูข่าวที่2กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้กองกำลัง PDF นะครับได้บุกโจมตีฐานทัพของกองทัพพม่านะครับคำยาที่709นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF กำลังพลประมาณ 20 กว่านายนะครับได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศนะครับไล่ทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับฐานทัพของกองทัพพม่าคำยาที่ 709 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกาย ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 13:50 น.นะครับปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับได้ออกปฏิบัติการได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกาย กำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน กองทัพพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับและมีการปะทะกันประมาณ 30 นาที กองกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและทางภาคพื้นดินนะครับทางพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับมีกำลังพลอยู่ประมาณ 15 นาย กองกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับทางพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่าต้องหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับคำยาที่ 709 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกาย หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับกองกำลัง PDF นะครับได้เข้ายึดฐานทัพของกองทัพพม่านะครับเลยพบศพทหารพม่าไล่เสียชีวิต 4 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับทหารพม่าที่เหลือนะครับก็หนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไป กองกำลัง PDF นะครับยังสามารถยึดอาวุธปืนกระสุนปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้อีกหลายรายการหลายชนิดนะครับหลังจากที่ทหารพม่าหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกาย ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียง 1รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น
ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียง 1 รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่าง
ชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกาย วันนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายนะครับกองกำลัง PDF ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่สามารถเข้ายึดฐานทัพของกองทัพพม่าเอาไว้ไล่1แห่งนะครับในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายยืดเยื้อยาวนานนะครับระยะเวลา 2 ปีกว่านะครับส่งผลให้ท่านพม่านะครับได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับแต่ก็สูญเสียเพียงเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังเจ้าถิ่น ชำนาญการสู้รบมากกว่าทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองเมียงเขตภูมิภาคสกายครับ นะครับเรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเลนนีนะครับวันนี้กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF และกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับกองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับวันนี้ก็ได้มีการตั้งลานตรวจค้นนะครับทางผู้หญิงและผู้ชายนะครับไล่ตรวจค้น ยานพาหนะรถทุกคันนะครับที่เข้ามาอย่างพื้นที่เมืองตีโมโซรัฐกะเลนนี วันนี้นะครับทางกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF และกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับและมีการตั้งลานตรวจค้น รถทุกคันนะครับที่เข้ามาอย่างพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะเรนนี ที่ผ่านมานะครับได้มีทหารพม่านะครับได้พยายามขนอาวุธและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะเรนนีนะครับทหารพม่านั้นชอบปลอมตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับเข้ามาอย่างพื้นที่ วันนี้นะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF ไม่ประมาทนะครับและมีการตั้งลานตรวจค้น ทางเข้าเมืองตีมอโซรัฐกะเรนนีนะครับแต่ก็ยังไม่พบทหารพม่าแต่อย่างไรนะครับมีแต่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับที่ไปซื้อสินค้านะครับที่นอกเมืองนะครับเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะเรนนีนะครับวันนี้ก็กำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF นะครับและมีการตั้งลานตรวจค้นตลอดทั้งวันนะครับทางเข้าเมืองตีมอโซรัฐกะเรนนีครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะเรนนีก็ยังปกตินะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF กองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยง KA นะครับกองกำลัง PDF ก็ยังคงตึงกำลังอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันนะครับท่านพม่าก็ยังอยู่นอกเมืองนะครับก็ยังไม่กล้าบุกแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาท่านพม่านะครับพยายามที่จะเข้ามาบุกหลายครั้งนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับถูกกองกำลัง PDF และกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDF โจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ท่านพม่านั้นวันนี้ก็ยังไม่กล้าบุกนะครับก็ยังตึงกำลังอยู่นอกเมืองนะครับส่วนกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KA นะครับก็ยังตึงกำลังอยู่ในพื้นที่นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองตีมอโซรัฐกะเหรี่ยงนะครับเรามาลงข่าวต่อมานะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองลองลงนะครับอยู่ในเขตภูมิภาคธานินนะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ก็กำลัง PDF นะครับได้ใช้ ปืน M79 นะครับและอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับ RPG นะครับได้ยิงถล่มสถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองลองดง เขตภูมิภาค วันนี้นะครับปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับกำลังพลประมาณ 10 กว่านายนะครับได้บุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองลองลงเขตภูมิภาคธานี กองกำลัง PDF นะครับได้ใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับปืนใหญ่นะครับปืน M79 RPG นะครับได้ยิงถล่มสถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองลองลง กองกำลัง PDF นะครับใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะครับได้ยิงถล่มสถานีตำรวจพม่านะครับส่งผลให้มีตำรวจพม่าได้เสียชีวิต 3 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ 2 รายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันประมาณ 20 นาทีตำรวจพม่าก็ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF ด้วยเช่นกันนะครับแต่กองกำลัง PDF นั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันประมาณ 20 นาทีนะครับในพื้นที่เมืองลองลงเขตภูมิภาคธานี วันนี้นะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับหลังจากที่กองกำลัง PDF นะครับได้เข้าโจมตีสถานีตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองลองลงเขตภูมิภาคธานี ในเวลาต่อมานะครับตำรวจพม่านะครับได้ขอกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมืองนะครับท่านพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ประมาณ100นายนะครับกองกำลัง PDF ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่เมืองรองลงเขตภูมิภาคธานีนะครับก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ประมาณ100นายกองกำลัง PDF นะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับก็ไปอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็ไม่ไกลจากในพื้นที่ที่มีการปะทะกันนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองดองลงเขตภูมิภาคธานีนะครับกองกำลัง PDF และทหารพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังไม่สงบลงสักทีนะครับพี่น้องครับตราบใดที่กองทัพพม่าและมินอองไลน์นะครับไม่ยอมจัดการเลือกตั้งขึ้นนะครับแม้ก่อนหน้านี้ ทางมินออนไลน์นะครับก็เคยประกาศเอาไว้ว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน ภายในปี 2023 นี้นะครับนี่ก็เดือนที่ 9 นะครับพี่น้องครับก็จะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับก็ยังไม่มีท่าทีจะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นแต่อย่างใดนะครับคิดว่าคงอยู่ต่อไปนะครับการสู้รบก็ยังคงมีต่อไปถึงปีหน้าแน่นอนนะครับถ้าดูสถานการณ์กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลัง PDF นะครับก็ยังจับอาวุธลุกขึ้นสู้นะครับไม่ยอมรับกองทัพพม่าและมินอองไลน์แต่อย่างใดนะครับทำให้ท่านพม่าและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กองกำลัง PDF นะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ